Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งโทนย่อยของเจ้าตัว HAMheart CB เก้า ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้หน้าจอจะ standby สองช่องนะครับ เราจะตั้งโทนช่องไหนเราเลือกช่องนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นช่อง สามสิบเก้า นะครับ ก็คือกด ศูนย์ สาม เก้า ได้เลยอ่าเสร็จแล้วกดโอเคหนึ่งครั้งครับ เลือกไปที่เมนูที่สี่นะครับผมดูตัวเลขนี้ก็ได้นะครับ เมนูที่สี่นะครับ กดขึ้นลงได้เลยอ่าเป็นเมนูนี้นะครับ เป็นตัว R นะครับผมมันปิด off อยู่นะครับ เราก็มาเปิดโทนนะครับ โดยกดโอเคครับอ่าตัว off ก็จะกระพริบอยู่นะครับ เราก็กดดอกศรขึ้นลงได้เลย จะตั้งโทนที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะตั้งเป็นโทน หกสิบเจ็ด นะครับ ผมก็กดอ่ากดขึ้นลงได้เลย ขึ้นหรือลงนะครับ อันนี้ หกสิบเจ็ด เสร็จแล้วนะครับกระพริบอยู่นะครับ เราก็กดยืนยันนะครับอ่าหน้าเครื่องก็จะขึ้นเป็น ซี ที ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโทนภาครับนะครับ เสร็จแล้วเราไปตั้งโทนภาคส่งกดดอกศรขึ้นได้เลยนะครับ ไปที่เมนูที่หกนะครับ ตัว T นะครับ มันยังปิดเป็น off อยู่นะครับ เราก็เปิดโทนก่อนนะครับ กดโอเคอ่าเสร็จแล้วเราก็กดดอกศรมาที่ หกสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ ผมเสร็จแล้วก็กดโอเคครับอ่าเสร็จแล้วก็กดตัว key ได้เลยนะครับอ่านี่ก็คือช่อง สามสิบเก้า โทน หกสิบเจ็ด นะครับ มันจะขึ้นเป็น ซี ที โชว์อยู่นะครับ ส่วนถ้ากรณีถ้าเราจะไม่ใช้โทนนะครับ ไปเมนูเดิมเลยนะครับ ผมกดโอเคอ่าไปเมนูที่สี่เลยนะครับ ผมเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เราก็กดเลือกมาที่ off เหมือนเดิมนะครับอ่าเสร็จแล้วกดโอเคอ่าเห็นไหมครับตัว ซี ที ก็จะหายไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปิดโทนภาคส่งเลื่อนไปเมนูที่หกเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เลื่อนมาที่ off นะครับผมอ่าตัว off กระพริบเสร็จแล้วเราก็กดโอเคอ่านี่ก็คือวิธีการปิดโทนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ